เรื่องราวสานี้กับแกงสามเหม็นหนึ่งหออยากกินมาม้าแล้วมาม้ามาม้ามาม้าอ่าเดี๋ยวม้าจะทำให้ดูขอบคุณค่ะ เปลี่ยนแล้วเป็นหมู่บ้านไฮโซและอันนี้หมู่บ้านอะไรคะแม่กระสมกระซ้อกรแกระเล็กหมู่บ้านทั้งกระหมูตรงนี้มีแกนกันหมดเลยเกนุดเน้นออริจินอลอาพูดชื่อแกงเราไปก่อนผัดสามเหม็นกันหนึ่งหอมนี่คนไหนหอมคนไหนเหม็นหนึ่งหอมกบสามเหม็นโอ้ย่ารักอ่ะ ทำเนียมใหม่กันมารายการเรื่องราวชาวนี้จะต้องมีเมนูอาหารติดมือมาด้วยนะคะาเรียกว่าแบบ collaboration ไม่เอาในตัวแเอกฟากรอบมาทำไมอ่านี่ินูจะมาที่กินหนูอ้ยลุมกินนมงูอันนี้ดีคือเมนูเนี้ยนะทำกันแบบสุดชีวิตอะสุดสุดอะยากมากเมื่อคืนไอ้มันไปล้มหมูอะ ต้องโทษนะสภาพยังมานับตกแมงวันยังไม่ทันเลยเป็นไหงก้อนทอดอะไรอ่ะเอ้าแต่ยังไม่ได้ทอดนะระวังนะหมักไว้แล้วไม่โทษนะเมนอันนี้อันเดียวอิ่มได้เลยอ่ะไปเดี๋ยวสามโลพี่นะคนชอบเตรียมอาหารไปอาหารเด็ดคือเป็นของโปรของเราสองคนนะใช่คือหมูก้อนทอดแล้วนี้ก็คือสูตรจากแม่ต่อใช่พริกเคลิ้งสามเกลอชอตสิบหก ซี่บเกิดเพราเยอะเกอดวันเพราะเราได้อะไรเยอะบบคือจ <g ill> ริงแล้วเขาน่าจะต้องหมักคืนนึ่งแต่ว่าเราก็หมักทีก่อนตลาดนะโอ้ยรถกว่าจะถึงก็เออแล้วแล้วเราใส่ไอ<ว>้พวกปุก่มๆอ่ะหือว่าชูรถต้องอย่ต่ำอ่ะเอออย่างทั้งสิบช้อนเร <c oughs> าตัดไปเสร็จเลยไหม <c oughs> ่เยังไม่เคยกินบายหมาหมาเลยลองกินแล้วทุกคนบอกว่าอร่อยหมดเลยคือบายหมาหมาเนี่ยกินบ่อยแล้วแต่อยากดูว่ามารายการเนี้ยมันจะมีเมนูอะไรเด็ดๆใหม่ๆไหมแต่ฉันเลือกเองก็คือเมนูเก่าที่เคยกินแล้วอยากกินบายหมาหมาแล้วหม่ามหม่ามหม่ามหม่า โน้ตทำหมูมาค่ะเป็นหมูกรอนรอดน่าลองนะแต่เป็นสามเหม็นหนึ่งหอมใช่เราใส่วัตถุดิบไปทั้งหมดสามพันอย่างแต่เรื่องหลักเลยคือไอ้นี่จอมาโลนอ้นี่เป็นเนอหอเดี๋ยวมาจะทำให้ดูขอบคุณค่ะอากดไลค์กดแชร์ไปดูว่าเมนูวันนี้จะปังอะไรเขามาขายอะไรในวันนี้วันนี้พวกเราก็เน็ตเป็นพวกวีเนี่ยรุ่นใหม่แล้วก็มีนะคะบ้านข้างเราไง วันนี้มาขายอะไรมาขายนี่พาโก้ไม่ใช่ใช่ใช่าเจอพี่เอิรอตัวตั้งต่เองตัวพี่เอิร์กเลยมีดูถูกพี่เอิร์กไว้บอกว่าพี่เอิร์กจริงๆไม่ใช่สะโพก55 54ซ้ำ55ค่ะคือสะโพกไม่คิดไม่น่ายังไงใส่ได้หรอใส่ได้โยกมายืดหนึ่งสอง อันนี้กางเกงในหรือว่าเชือกสักเยอะกีฬาสีมีสอสีนะคะร้อก้าบาบทได้2ตัวไปเลยฮะถูกมากหรอไข่เอาจากคมไม่ไข่ออกกำไรตกตัวละร้อยจะไซส์ไหนอ่ะก็ราคานีเฮ้ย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 เฮ้เฮ้ยเฮ้ยเยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮยเฮ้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 ยเ้ยเ เป็นผ้าแบบโปรแบบเป็นผ้าตาข่ายแต่ไม่ขันก้นโอ้จริงๆนะถ้าเกิดว่าพุ่งร้แยแมันจะลงไปเรื่อยๆแต่ในไม่เป็นอย่างนี้ชอบเลยลิกุเพอเผลอแตบนะคะโอ้ยตายใหญ่มากพี่เอลใส่สอกเอ็งเอยฟังมาทุกคนก่อน พี่เออใส่สองร้อขึ้นอยู่ให้ฟังนะอันนี้ใส่แล้วข้างหลังมันจะไม่ขึ้นไปด้วยมาเปรียบเราทุกคนเคยใส่ใส่ใจแล้วถูกแต่ดูตลอดอย่างวันนี้นะก็ใส่เป็นเสื้อในรุ่นนี้นะคะรุ่นยอดฮิตไข่ยอดฮิตราคาตึกร้อยสุดหนึ่งใส่ง่ายใส่สบายนะคะพี่สามสี่ค่ะสามร้อยเก้าสิบตอนจะใส่รุ่นนี้ใช่ปะลงรูปในหินเดอร์คนปัดเป็นล้านอุปัดแมทปัดทิ้งปัดทิ้ง เมนูแรกที่มาจะทำเสิร์ฟบ้านเกตนุตอันนี้เอิร์กรีควยเลยบอกว่าขอหมูสามชั้นซีอิ๊วอ๋อไม่ต้องลงน้ำมันเลยเหรอมาไม่ต้องลงน้ำมันเพราะมีน้ำมันในตัวอ๋อน้ำมันมันก็จะออกมาหมูสามชั้นน่ะเราก็เลือกในส่วนที่ใต้ท้องมันอ่ะดีเพราะว่ามันไม่มากเกินแล้วก็มันจะติดหนังติดอะไรแบบเป็นเส้นแบบสวยทรงสวยและสดมุกมาอันแค่นี้นะตัวชิ้นคนเดียวหมด เราก็จะคั่วไปก่อนให้น้ำมันมันออกสักพักหนึ่งไม่นานหรอกอันนี้ก็คือต้มปลาหมึกยัดไส้นี่มารปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วมีน,นี้และอย่างก็คือถั่วฝักยาวผัดมันกุ้งจ้าไม่ได้ซื้อแยกมานะคะมาจากมันกุ้งที่มาแกะเองเลยจากเนื้อกุ้งนะคะอันนี้ก็คือหมูหมักที่น้องเอิ์กรีเควส เอามาเองเลยค่ะลองดูนะว่าจะเป็นหมูก้อนออกไปแบบไหนดีชิลคยว่าขอกินหมึกต้มสับรสแม่ฉันงงว่าหมึกต้มสับรสเป็นไงสับรสคือต้องมีรสอะไรบ้างหวานเลยเออได้หวานสองหวานเจ็บอ่ะอ่ะแย่ละหรือหวานไม่ใช่รอเล่รอเล่เอาจริงๆต้องมีอะไร เผ็ดเปรี้ยวหวานอ่าได้ครบให้หมดเลยได้ค่ะมาแม่ค่ะสวยมากเลยเหมือนกันเลยอ๋อคือพึ่งห้าที่นั่นเหมือนแม่หรือแม่เหมือนที่นั่นไม่ได้ไม่ได้หล่อนะเนี่ยเมีแฟนแล้วมาหลอนี่ไงแฟนเขาเหมยหลแล้วช่วงนี้เล่องตัวติดกันมากยังไงนะช่วงตัวติดจะติดเกมมากแต่ว่าแล้วพ่อยหญ่เห็นเนี่ยก็คือแบบเหมือนแบบพออยู่กับพี่เออแล้วมันสนุกอ่ะเออวเขาเป็นคนสนุก อยู่แล้วแบบ<น>ไม่เครียดจริงอมีผู้ชายมาพามาไปด้วยคือ <c oughs> อยู่อยู่กับพี่อาจจะใใรู้ใจพี่เหรอแบบแล้วแฮชแท็กชีวิตแรกชีวิตมมาได้ไงเยโตนไงตอนรับบุกกร้อนแล้วบอกคุกบอกว่าชีวิตมันดีขึ้นมากเลยเออมันไม่ติดเกมแล้ว <c oughs> ไม่อยู่ตรงนี้สน,นุกมากเลยแบบว่าแต่มันมีชีวิตคนอื่นที่หายไปที่ต้องเสียใครตรงนี้แต่กระพูดเล่นนึ่งนชีวิตก็จเสียเื่อพขอนะปกติผมไม่ตื่นเช้า10โมงคือถ้าไม่ร็อก็คือาอปตง ถ้าไม่ครับว่าตัเปหแค่ยดตอนน้นอนนนู้นเพราะฟิลแบบว่าธรรมดาถ้าอยู่แบบคู่รักกันน่ะมันก็จะอยู่ไมดแบบแฟนกันไแฟนกันหรอแฟนบูคือแม่จะังยัางมาแ่งกันเลยอะไรมาชิคกี้พาย มาเป็นห่วงเหรอพี่น้องชายสาว้พี่สาวเอาสาวยป้าสาว้ป้าหรไปเผื่อมีใจนะคะเมนูอะไรมาผัดยาวผัดมันกุ้งจ้ะลูกนี่กุ้งเน้นๆเอิร์มตาู้พื่อนอ้าวทำไมอ่ะเขาบอกว่าตูนชอบอชอบออกยาวแต่หนูแฮกกุ้งไงคือตอนนี้เริ่มแพ้แล้วหัวตาแดงมาก แล้วเบอร์สิมื้อเช้าหนูกินกันกี่โมงบ้างคือหนูตื่นแล้วกินเลยเพราะว่าหนูตั้งแต่เหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่แม่ย้ายมาอยู่คือมีข้าวให้กินตลอดตื่นกี่โมงไม่เกินเที่ยงแต่ฟุกกะร้อนอ่ะห้าโมงอย่างตับห้าโมงเย็นอ่ะตีกี่โมงไม่ถึงห้าโมงสี่โมงไม่ตามเช่อป้ะเกือบถุกเช้าเลย้ยตอนนีกว่า เออตื่นมาออกกำลังกายแล้วฝึกทักมาแล้วพี่นานั่นโน่นนี่จะหนักความได้ว่าตื่นหรือยังไม่นอนกะดูไงเราไปฝันว่าเราได้ออกกำลังกายตื่นมาแล้วก็จะมีเหงื่อมีอะไรบ้างพูดถึงเราออกกำลังกายดีอย่างเงินที่มันย้ายมาอยู่ห้างบ้านหนูเราชวนกันบอกเออเดี๋ยวพี่จะถ่ายเอ็มวีเพลงใหม่เราต้องใช้หุ่นที่ดีหนูอปล่อยซีสเตอร์เพลงใหม่หนูก็โดนแปบ B i F ชวนกันไปสมัครฟิตเนสใช่แต่ทุกวันนี้ที่ไปทุกวันเลยนะคือร้านบุฟเฟ่ใช่ปิ้งย่างทุกวัน ตนยากใหญ่ไปอยู่หมู่บ้านดาราอันตรายพี่นัทคือตีห้าเนี่ยทุกคนต้องพร้อมที่จะกินตามพร้อมที่ต้องเคี้ยวและเมาคนตลอดเวลาไม่มีเมาคนแล้วหนูสย่งองนมาที่มีเพื่อนเข้ามาอยู่รวมเยอะๆเอาจริงๆสำหรับหนูอะแฮปปี้เพราะว่าตอนที่อยู่เกตโนดอะช่วงยุคแรกเลยคือมันจะเป็นบ้านยิวิมันจะมีทั้งเอิร์กมีเยอะอะเอิร์กมันเยอะก่อนแล้วมันจะมีช่วงเหงา เพื่คนย้ายออกฟ้าออกไปมีกก็จะเหลือหนูเอิร์แล้วก็แม่เอ่ออ่ะก็ยังดีหน่อยที่มีแม่แต่เอิร์เนี่ยคือมูอายูของจริงใครอยู่ในห้องใครในห้องคือเลือดซึมวันไหนไหลลงมาไม่รู้แต่พอเด็กๆอ่ะย้ายเข้ามาน้ำเพชรย้ายเข้ามามันแบบ ออกมาจากบ้านก็เดินไปข้างๆาเราไม่เหงาแล้วนะไม่ต้องแบบว่านั่งกินข้าวคนเดียวไม่ต้องดูซีรีส์คนเดียวพอยิ่งแก่มันก็ยิ่งเหงาผัวก็ไม่มีด้วยก็ต้องมายืมผัวเพื่อนเอแบ่งๆกันนะเราเราก็ใจดีพี่นักก็ใจดีกันหนูบ้างไม่มีเลยถ้ามีก็แบ่งกันบ้างผัวที่เราก็แบ่งอ่ะก็ดีแล้วเขามานั่งโมพี่ยี่สิบตามจีบเขาแล้วเราเล่าหน่อยพอพี่ ต่อมาชอบมาคุยกับกูกูปิดกูปิดปามาล่าสุดอันนี้ก็ตอนที่เลิกกันแล้วนะก็ไปนั่งคอมมอนก็หนูจะเจอพี่พี่ยี่สิบอะแทบทุกอาทิตย์เจอยีตัวก็เลยคิดไปว่าอุ้ยพี่ยี่สิบเขตามมาเจอไม่มันไม่ใช่แค่นั้นหนูเล่นเทนนิสพี่ยี่สิบตามไปที่คอร์ดเทนนิสทําเหมือนบังเอิญหรือเปล่าหนูกําลังมัดเชือกแล้วก็เห็นหน้าขึ้นมาเอ้ยเอ้า้องตูนมาได้ไงเฮ้ย หนูก็ตีเฮนนี้ที่นี่ค่ะพี่ก็มาเล่นเล่นครับน้องตุลหมออยู่เสร็จพอดีนี่ก็ปักยาผัดมันกุ้งเอาจริงป่ะอยากให้มีหมาอีกคนนึงอ่ะแบ่งแบกคนเดียวก็พอแล้วคนเดียวกูจ่ายสัปดาห์เป็นแสนสองคนก็คือเนล้านไม่ต้องก็ทำอร่อยท้าดา การเสิร์ฟ้วยม้อไฟที่มีไฟลุะต้องคือฉันเป็นคนชอบกินร้อนบ้างที่เป็นชอบกินร้อนมากแล้วมีสอนนาฏกรรมอร่อยมาตายเพราะเป็นมะเร็งลำคออวาระสุดท้ายก็ยังทำไมร้ปะก็ขอกินน้ำซุปละร้อนไม่ถาเลยไม่เีรยนรู้เลยหรอไปใครชอบกินของร้อนบ้างมันมันหยุดไม่ได้จริงเออดูถูกกันมากอีกไหมได้หมดได้หมดอี่ตออะไรอีกเยอะเยอะ เรามาเรากกินข้าวเยอะไหมแล้วแต่วันแล้วยอย่างวันนี้ เยอะได้ไอเยอะไม่ไรกินความเร็วเป็นไงพี่เออเล่าหน่อยความกินเร็วของมันหรือกินช้าไม่เลยจะกินเร็วของเวลาจะกินข้าวเนี่ยถ้าเกิดแค่มีข้าวเนี่ยกินไม่ได้มือต้องมีโทรศัพท์กินหนึ่งครัแล้วอย่างเงี้ยห้านาทีเธอเราไม่ได้โทรศัพท์นะเลี้ยงกินเสร็จไม่พอย่อยอีกห้าสิบนาทีเอออะมาเริ่มเมนูแรกอยากกินอะไรก่อนดีอยากกินทุกอย่างเลยอ่ะเมนูแรกเมนูแรกเอาไหนก่อนขาหมูก่อนขาหมูกต้อนของเราก่อนเลยหรอ เยอะนะอันเนี้ยทำไมอ่ะเพราะว่าสูตรที่บ้านเด็ดหนูคือแบบมันเค็มหน่อยโอ้ยอ่ะเออทำไมเออหนูชอบเม,ม,มนูมกออ้อน,นทอดคือเมื่อก่อนตอนไปโรงเรียนอะ่ะป้านหนูจะเปิดร้านข้าวแล้วเราตอนเช้าอะ่ะแบบบางทีมไม่ใช่แค่ป้าหรอกร้านแถวบ,บ้านเขาจะขายหมูก,ก้อนเนาอะไรนะไปกินได้เลยไหมอะไรย่างอะไรยังไม่อะไยยางลืมเรื่องหมดเลย คือเดี๋ยวบ้านจะเปร้านหมูก้อนทอดแบบก้อนละสิบบาทห้าบาทเงี้ยตอนชาเขาชอบซื้อมาให้กินบนรถตอนไปโรงเรียนก็เลยติดกินแล้วก็ไปให้สุในที่หมู่บ้านทำแล้วนี่ก็เลยเอาเมนูแต่หมูก้อนทอดเนี่ยมคิดถึงพ่อเลยเพราะพ่อหนูทำเป็นเมนูเดียวทำตลอดเวลาแบบที่บ้านทำทอดแบบนี้ป่ะหรือไม่ก็ฟิวอย่างเงี้ยแหละแบนๆอย่างเงี้ยแหละแบนเนาะตุ๋มมากเลยครับเป็นแบนๆแต่ก็อย่างงี้ว่ะเบเก็อ๋าอันต่อไปพี่นัทแต่อันนี้ไม่ได้ทำนานละ จนเอิร์กมาเรียกเกนั่นแหละก็เลยได้กินเกาชอบมากมันอร่อยอ่ะมันกุ้งเขาใส่เยอะคือเขาทําแบบไม่แบบไม่งกอ่ะไม่ห่วงเครื่องอ่ะรสชาติเป็นไงมันอร่อยพูดดีๆพูดให้มันคนเข้าใจอ่ะอร่อยเอาอีเอาอีกอร่อยเออเวลาอยู่ด้วยกันไม่เป็นอย่างนี้พี่ตู่ต้องกินแบบบังคับอ่ะเออเล่นสนิทกับพี่นะยานเล่นสนิทกับพี่นะดเเหมือนไม่มีพี่นะไม่มีพี่ยานตรงนี้ไงแต่เราอยู่ด้วยกันไงอืมอืแกก็แบบชาวเราอ่ะ เผื่อที่ตัวต้องกินบะคำน้ำมิ้งพกเป็นไงครับผัดมันกุ้งหนัดมากคือมันกุ้งอ่ะมันเป็นมันกุ้งจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบไม่ได้หลงเหลงอ่ะเป็นมันกุ้งแบบข้นๆอ่ะแต่อนนี้เตะจมูกสุดอ่ะเริ่มเลยหลงลุกมันวัตถุดิบละไรยางเนาะอินมพอร์ึปะอืองงอ่ะคือมันมันตัวใหญ่ตัวโตมากแบอกว่าข้าวข้าวเดือนละแสนอ่ะเป็นจริงได้ จริงเหรอเป็นจริงได้น่นมันรวมหลายอย่างมันรวมแบบค่าใช้จ่ายในบ้านห้าหมื่นไปแล้วค่าเสื้อผ้ากระดูกจริงๆฟุกอัลอนกินไม่ได้นะแบบเนี้ยสุกเกินสุกเกินกินเวอร์ชันแบบขึ้นจากทะเลเลยอ่ะทำไมผมชอบกินแบบของดิบแม่หนูกินตั้งแต่เด็กเขาแต่ก่อนบ้านขายอาหารามสั่งแม่ชอบใช้ไปเดินตลาดสดมาแล้วหนูจะอยู่กับโซนของสดน้ำชอบดมหมูสับชอบดมหมูสับแบบไก่อะไรชอบกลิ่นของสดอะไรอ่ะเบอบอ่ะ ไอ้ดิบๆนะกินไม่ได้นะแต่แบบอยากจาลิ้นไปแตะไปต้มนี้ไปซิมไปเลยมันแบบสก๊อตซี่เหรอเหมือนกินไข่เจียวอ่ะซีไข่เจียวอ่ะไข่เจียวเยทครึ่งหนึ่งในครึ่งหนึ่งกินเรารู้สึกไงตองที่เมียเราเป็นอย่างไรครับเขดาด่าทุกวันกินด<ๆ> <ๆ S 2> ิบเนี่ยเพราะว่ามันไม่ดีค่อยๆปรับอยู่ไงเขาบอกปรับกับเขาปรับแต่พี่เราชอบกินตุ่เย็นกินน้ำแข็ง กลิ่นท้องฟิตร่วมออกมาจากช่องอ่ะอยู่นานจะเย็นแค่ยังอยู่เป็นชั่วโมงอ่ะอยู่เย็นนะอย่างเงี้ยดมช่องไปอยู่งั้นชอบกลิ่นหรือว่ามันชอบที่มันเดีแต่พี่วินบอกเลยวันนั้นทุกคนตกใจหมดเลยเว้ยอยู่ในบ้านหนูแล้วพูดว่าหนาวฮะหนูกรี๊ดเลยอ่ะทุกคนกรี๊ดเบลยู่ในบ้านหนูและพูดว่าหนาวเบลยู่ในบ้านหนูแล้วพูดว่าหนาวหนาวจริงๆเหรอเกี่ยวว่ามาที่พัดลมดีหนาวโอ้โห ทุกคนใครอยาเห็นคอนเทนต์นาาพาเอิร์กไปประเทศที่หนาวที่สุดในโลกบ้างเอิร์ยอ,อยากไปอยี่บอกอยู่ว่าจะพาไปเพราะมันจะมีทริปหนึ่งที่รัเสเซียลบสามสิบองศาอยากไปอยากดูสิว่าเอิร์กจะแบบหนาวไหมมันดยเจ๊มันร้อนเจ๊อ่ะโอ้กิจกมัมเลยนะ ถอนมันติดเลยเวลาหนูกินอะไรเงี้ยจะชอบด่านหนูฟุกอะ่ะหนูบอกว่าหนูรอพองก่อนเดีจะซักเพิ่มไม่ได้ซักหรอกอย่างเงี้ยโห่ไม่ได้ซักหรอ,อ <c oughs> หกรอกระแทกแดกดันทับหางท,างท,างทางับถมหนูจะเล่นเกมกันว่าห้าม<ไ>ดูถูกคนดัน20บาทแบ่งกี่บาทตอนเนี้ยที่เกิดหนูนะ <c oughs> อะโอรโหดูถูกกันทุกจีกะเนี่ยด <c oughs> <c oughs> ูถูกกนทุกคนปกติอยู่บ้านแต่ก่อนแม่ทำของข้าวบ่อยทำของข้าวตลอดเลยจนแบบว่าคนที่อยู่ด้วยบอกไม่ค่อยอร่อยเขาก็เลิกทำ มีคนต้องรู้ว่าใครหน่อยอะ่ะแม่แต่แบบเขาเขาก็มาคิดเกียรทิธบ้างอะไรเงรรี้ยเลยบอกคิดถึงแม่ไอ้นี่พี่ก็ได้ถามเรื่องแม่ตายก็เลยบอกว่าที่บ้านอ่ะหนูจะไม่ค่อยเศร้าตั้งแต่พ่อเสียแล้วบอกว่าพ่อกับแม่เวลาเมาก็ได้บอกนี่นะมึงเปิดตรงนี้นะถ้ากูตายมึงเปิดตรงนี้เลยอะไรเงรี้ยในเกมก็จะเป็นพวกแบบเอกสารสำเนาต้องโทรหารใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพ่อเขาจะรู้ต้องทำไง ทีนี้พอพ่อตายเสร็จแม่เราก็ทําตามจนกระทั่งวันที่เขาตายเรา <ừ m. S 2> ก็ไปเปิดดูเขาก็เขียนไ้หมดเลยว่าเขาหาลุงชื่อน,นี้นะเขาจะพาหนูไปที่นี่เขาหาเอกาสารน,นี้นะเป็นชาวระกิษฐ์วัดนี้วัดนี้ติดต่อกับคนนี้เขาทําทให้ทุกอย่างหมดเลยเราก็เลยแบบไม่ต้องไปแบบงงอะ่ะแต่หนา้าเราควรเตรียมความพร้อมไว้แบบนี้นะทุกบ้านเลยเพราะจริงๆคนไทยชอบมีความเชื่อว่าพ <ừ m. S 2> อเรื่องเราตายจะแม่ไปต้ไม่ดีนะ<อ>น้งนี่ มันเราเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะป้า<ม>แล้วถ้าเราเตรียมไว้ก่อนเนี่ยเนี่ยคนที่อยู่ข้างหลังก็จะรู้สึกว่ามันมีการจัดการ<ม>ไว้แล้วแล้วตอนนี้เขาตายพองานศพจบใช่ปะหนูก็ออกอีเวนต์เลยอะไรเงี้ยแล้วนักข่าวก็สัมภาษณ์อะไรเงี้ยหนูก็ตอบปกติเหมือนที่คุยตรนเนี้อยออาเขาเป็นไว่าโอ้ยดูไม่ออกเลยแม่ตายไม่เ,เสียใจเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้คนเนี่ชอบเอาเอามุมมองของตัวเองไปตัดสินคนอื่นเนาะป้า<ม>แบบเช่นอุ้ยถ้าฉันแม่ตายในะช่วงที่ทาว่าทำง,งานไม่ไหว แต่คนเ่ออกไปทำงานไม่ได้แปลว่าไม่เศร้าหรือ<ม><ม>แบบว,ว่าเขาแค่จัดการความทุกข์ได้เร็วนึกออไหมเพราะพี่ชอบแม่พกของแฮปปี้ที่พกแบบออกงานอ่ะ แล้วแม่งตอนนี้เขามาว่าแกงหมูบ้านดาราคือมาแรงสุดแกหมู่บ้านยอนฮ็ดก็พูดอย่างนั้นได้เพราะว่าเปิดมาปุ๊บมีสตอรี่กันตลอดเวลาพวกเราเคลื่อนไหวกันยิ่งกว่าบ้านเอฟอ่ะ่นักดิบ้าเด้องงพี่เออเพิได้อยู่ห้องเลยเขาตามสุดๆเคยมีอยู่ตอนหนึ่งคือแบบจะไปทําเล็บกันคือมันก็นอนเล่นกันเอกเนกกันทําอะไรกันอยู่ไม่รู้นู่นนี่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง หนูบอกไม่ไปใช่ไหมไม่ไปใช่ไหมจนร้อนที่สุดหนูไม่ไหวแล้วหนูออกจากบ้านแล้วเปียตัวปึ้งหนูเข้าบ้านล็อกปึ้งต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 ึ้งใึ้งตึ้งตึ้งปึ้งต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 ึ้งดึ้งตึ้งตึ้งอึ้งตึ้ง ยังไงยังไงลูกมันเล่าคือสองคนนี้คือเขาแบบเหมือนแบบดื่มไม่เก่งแต่เขาก็อยากจะไปอยู่เป็นเพื่อนหนูหนแบบตามใจหนูพี่ตูนอ,อยากไปไหนไปพาไปอะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นัน้องตีห้าเดี๋ยนั่งอยู่เป็นเพื่อนน้องมันก็ได้อะไ<ฮ>เขาก็อยู่เป็นเพื่อนตูนแล้วตอนที่ร้านเหล้าอะไรเงี้ยก็ใจแลกใจชีวิตแลกชีวิตเอผัดกันล่าสุดเลยเออคือชวนกันเที่ยวเนี่ยเขาใจ ล่าสุดชวนจะซื้อของยเยอซื้อคอมประกอบแต่หนึ่งหนึ่งแสนไมาไอ้มันแล้วก็ซื้อคอมมาจะตรีมเกมหรอแต่ตอนนี้คอมยังไม่ถูกประกอบเลยซื้อมาหนึ่งเดือนละ <c oughs> อ่ะรอติดตามนะเออจะเป็นแบบเกมเมอร์สาวแล้วก็ NPC เอ็นบีซีอส่วนฉันล่าสุดโดนตกเรื่องจุ่มตอนนี้สิ่งที่ฮิตมากในทิกท็อกคือกับยูทูบคืออาร์ทอยแกะกล่อง ตุ๊กตาอาร์ทอยจุ่มเราไม่เคยเข้าใจเราจะเข้าใจแค่แบบโปเกมอนมันมีเรื่องราวเนาะเออกน่าเก็บแต่อาร์ทอยเขาคือมีเรื่องราวแค่ดีไซเนอร์ไอพวกนี้พาไปเมื่อคืนเลยล่าสุดพี่นะหมื่นเก้าอ๋มันซื้อเลยไม่ได้มันต้องสุ่มเออมันต้องจมันกบอกได้ด้วยเราทำคอนเทนต์ไงเพื่อคนดูเพื่อยอนวิวนักยกอุ้ยหมดอ่ะชา ยกเว้นหมูก่อนมาผมมาเติมมา,มาเติมเติมเป็นยังมาเรื่องราวชาวนี้ฮะ อร่อยกว่าเดิมกว่าที่นี่แล้วอีกแล้วก็อยากมาทุกวันไม่อยากมาแค่ถ่ายอยากมาทุกมากินทุกวันก็อร่อยมากแล้วก็สนุกอร่อยสนุกด้วยเนาะพราะว่าไม่เคยมาบ้านพี่นัดเลยเนี่ยอยากเข้ามาเนี่ยครั้งแรกครั้งแรกคือเขาบอกเมื่อก่อนน้ำมันเขาจะแบบเป็นทอร์เบตกันนัดมากคือกลัวอ่ะไม่ก็ลองเอนเนอร์จี้ขนาดเนี้ยฮาบาทปกติเจ๊คือหมายถึงว่าเกรงใจอะไรถ้ามาสดีเละมาเจอยิ่งกว่านี้ตบหัวเราได้โดนดาบดีแต่ไอ้เนี้ยมันเรียกหัวอะไรรู้ปะตูนทำไรตูนยังเรียกหมาตู เรียกอะไเรียกเออใช่ไม kind of ่เคยกูเรียกวิเอรว่าอะไรใครวิปใค่เรียกกูไอ้ชัยนะชัยเฮ้ยไปเอ่ะพี่เอิร์กพี่เอิร์กอร่อยชอบกินอยู่แล้วมาใหมมาอืมแต่ว่าอิ่มแค่ไหนกางเกงในก็ยังเอาอยู่บ้างเอาอยู่เหรอจอยู่ปะเนี่ยนี่ยังไม่ล่นนะคะเออแน่งกระชับสัดส่วนอ่ะพี่ลูกตูนตอนแรกอ่ะเอออยากมาออกเนาะเรื่องราวเช้านี้เขาจะชวนเราเมื่อไหร่วะรู้ไหมหนูเคลียร์คิวเลยนะเนี่ย ทั้งเดือนเลยเพราะวันนี้พล้วแก๊งวีมาหมดแล้วใช่เหลือเดียวูกเอิร์กเออก็เลยมาด้วยกันก็เลยมาด้วยกันดีใจมากเพราะว่าจะเดี๋ยวมาอีกเพราะว่าเนี้ยมันมาในนามหมู่บ้านดาราเดี๋ยวต้องมีเทปแย่เป็นเทปเออเทปตูนแต่หมู่บ้านดารายังว่างนะพี่นัท มีบ้านว่างอีกแล้วอยู่ติดๆกันเลยก็วันนี้เราสี่คนมาในตัวแทนของหมู่บ้านมาขายยูนิตที่เหลือที่เหลือซ้ายขวาเดี๋ยวเด็๋จะเล่นอสังหาแต่เป็นเหลือซ้ายขวาจริงนะซ้ายขวาคุณว่าหมู่บ้านจ้างโปรโมทคือพูดไม่หยุดบ้านว่างอีกหลายนึงยูนิตสุดท้ายยูนิตสุดท้ายให้มันเล่นด้วยกันแต่ถ้าพี่นัดย้ายไปจริงนะมาทำฉันแข็งข้าวอ่ะมาคือผมไม่เคยอยากติดกระดาษหมาแบบว่า ไม่บายหมามาคือบายแล้วว่ามาไม่ทำอะไรแล้วมาไม่ทำแล้วหมาเจ็บแขน <c oughs> อ้าวเนวค่ะคบ,บ๊ายบาย